ทายม็อบบนหัว โอ้ไม่ใช่ <coughs> โอเค
เฮ้ยหัวเฉยๆได้เลย
เดี๋ยวผมจะเริ่มเสกนะโอเคนะดูดูดูกันให้ดีนะโอเคโอเคนะเห็นเห็นเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมอันนี้ก็ได้
โอเค
อันนี้ก็ได้ไอ้เหี้ย
โอเค
โอเคใครจะเริ่มก่อน
อ่าเอเคเตอร์เลยอะ
อ่ะ
อ่าตัวผมนี่มันอยู่ใน Overworld ป่ะครับ
อยู่ครับ
เฮ้ยถามได้ต่อถามได้ต่อ
ถามต่อถามต่อเลย
ตัวผมมันทำร้ายคนไหม
ทำร้าย
อุ้ยได้ต่อยังถามได้อีก
เฮีย
ตัวผมมันสามารถระเบิดได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อืมโดนหนึ่ง
ไปก่อนหนึ่งเม็ด อ่าตัวของผมเนี่ยอยู่ในโลก Overworld เหมือนกันไหมครับ
อยู่ครับ
อุ้ยยังได้อยู่ยังถามได้ต่อ
อ่า ตัวนี้ทำร้ายคนผู้เล่นใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
อือหือเรียบร้อยโดน
เอ้ย
เล็งกันเล็งโอ้
โอ้ย
ถามถามถาม
ตามตัวนี้มันยิงธนูไหมครับ
ไม่ยิงครับเอ้ยโดนโดน
อืมโดน
ไอ้ม็อบตัวเนี้ยอยู่ในไม่ไม่ไม่เป็นเป็นสัตว์ใช่ไหมครับ
เฮ้ย
ใช่ครับ
ใช่เหรอ
ได้ต่อ
เป็นสัตว์ที่เป็นตระกูลหมาไหมครับ
อุ้ย
เอ้ยใช่ครับ
ใช่
เฮ้ยมันก็เหลือแค่หมาแล้วปะวะใช่ใช่หมาไหมครับบนหัว
ไม่ใช่ครับ
อ้าว มันไม่ได้ล่วงครับ
อ้าว
อ่าเอกเตอร์ถาม
มันเคยเป็น เอ็น พี ซี ไหมครับ
เฮ้ย
ถ้าในเกมจริงๆมันไม่เคยเป็นฮะ อืมโดนไปก่อนโดนไปก่อนแต่ถ้าเนื้อเรื่องของตัวมันอันนี้ไม่รู้อีกทีหนึ่งอ่ะตามผมตามผมตามผมตัวนี้ไม่ใช่หมามันก็ต้องมีจิ้งจอกอ่ะแต่มันมีจิ้งจอกหนาวกับจิ้งจอกส้มเป็นเป็นสัตว์ที่อยู่ในไบโอมไทก้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เฮ้ย
เรียบร้อยจิ้งจอกครับ
ถูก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 ต้อง
โดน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 ยิงไม่โดนได้ยิงไม่โดนได้ยิงไม่โดนได้
โดนดิโดนดิ อืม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 